ใช่ครับ
พี่ไปกับผมได้นะผมรถผมนั่งสี่ไปไหมครับ
นี่แต่งตัวโคตรน่ารักอะดูดิ
ไปหรือเปล่า
รอเขาไปอยู่อะ
ชื่ออะไร
ลูกชุบครับ
ผมชื่อแจ็คนะ คนนี้ชื่อเจตตี้
โอเคครับ
พี่มีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
เป็นแฟนกันไหม
ไม่ได้ครับ
เอาพี่เป็นแฟนกันนะ
ไม่เป็นได้ไหม
นี่ เป็นหน่อยพี่
เป็นหน่อยเดียวนะโอเค
เฮ้ยดาบเจอเขาอย่าเพิ่งกอดเพื่อนคุยก่อน
ผมใจง่าย
เขาให้กอดหรือเปล่า
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ
ทำไม
เราจะกอดผู้หญิงทุกคนที่เจอไม่ได้นะ
ผมยังไม่ได้กอดใครเลย
โอเค
พี่เป็นแฟนกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นแฟนกันครับ
ทำไม
เรายังไม่รู้จักกันเลย
ผมชื่อแจ็คกี้ไง
รู้แค่ชื่อเราก็เป็นแฟนเลยเหรอ
Very good very good very good very good เป็นไหมผมเป็นแฟนพี่ได้นะผมชื่อแจ็คกี้
ย้ำดังเลยชื่ออะ
คนนี้ชื่อเจษ
โอเค คุณเจสกับคุณแจ็คโอเค
เจษไลจ้าคุณรู้จักไหมเจษไลจ้า
ไม่รู้จักอะ
บ้าไปบ้าไปเพื่อนบ้าไปบ้าไป
เจ๊กไลจ้ากับแจ็คหวานเจี๊ยบอะ
เย็ด
โอเค
อัสอัจักกิ้งแก๊ส พี่เป็นแฟนกันยังเนี่ยตอนเนี้ยคือเราคุยกันเยอะละ
ยัง เยอะแล้วเหรอยังไม่เยอะเลยขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
โอ้พี่ผมเหนื่อย
จริงเหรอเราเหนื่อยด้วยเหรอ
เอ้าพี่คืออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อโทษ ไม่ก็ให้คุยเยอะกว่านี้ก่อนไง
คุยเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม เนี่ย
โอเคได้ครับเป็นเพื่อนกันนะ
คุยเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนเขาหน่อย
อ่ะแล้วทำไมคุณไม่คุยกับเขาอะครับ
เขาไม่ชอบคุยกับผู้ชายครับเขาเป็นโรค
พี่ถ่ายรูปกันไหมถายรูปไหม
อ๋อ่
ใช่ครับเขาชอบคุยกับผู้หญิง
พี่นั่ง พี่นั่งดิ
นั่ง ยืนไม่ได้เหรอ
ซิดอะ ซิดซิดจะถ่ายรูปไงพี่
ยืนไม่ได้ใช่ไหม
ซิดเดี๋ยวมันจะไม่
เออใจเย็น
ไหว แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะ
ๆต้องถ่ายใช่ไหม
เอาพี่ ถ่ายหน่อย
อย่าลืมเก็บฟืนนะครับ
ครับถ่ายครับ
เอ้ามันถ่ายไม่ได้ได้ไงเอ้า
คุณชื่นใจนะ
ผมบอก GM แป๊บหนึ่งนะว่าถ่ายรูปไม่ได้ ผมจะถ่ายรูปกับเซิร์ฟโฮปเท้า
ไอ้เหี้ยนี่เขารั่วจัดเลยนะ
GM ผมไม่อยากชอบอะ
<laughs>
ผมถ่ายรูปไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
พี่ผมยังถ่ายได้อยู่เลยเมื่อวานนี้ พี่ผมกดอะไรมั่วไปแล้ว
เฮ้ยเปิดแฟลชใส่หน้าเขาทำไมเพื่อนนะครับ
คุณไม่ถ่ายรูปกับเพื่อนคุณเหรอ
แจ็ค หลบด
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ีแจ็ค แจ็คไม่หลบเลย
ได้เพื่อนอ่ะ
อ้าวไหนบอกเขาชื่อเจสไง
เจสไม่หลบเลย
<laughs>
ทันเหรอ
พี่นั่งลงดีๆคือหน้าหนาวแล้วเรามาผิงไฟกัน
โอเค อ่ะแล้วทำไมเราไม่แคมป์ล่ะ
แคมป์อยู่แล้วครับมันแคมป์อยู่แล้วครับมันแคมป์อยู่แล้วเนี่ย
ก็ผมรวยอ่ะผมรวยอ่ะ
โอเค
มันไม่ต้องทำครับมันแคมป์อยู่แล้ว
พี่มันด่าผมว่าแคมป์อยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
พี่ดูนะ ผมถ่ายรูปเป็น
รอดูอยู่
พี่รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมโชว์นะ พี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ พี่ดูนะ
ได้ดูยังล่ะ
นี่ เอ้ยพี่ทำไมผมนั่งแล้วผม เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ย เป็นไง
อันนี้คือเน้นรถใช่ไหม
เอา พี่
อ๋อ
พี่ยืนดิเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วรูปนี้สวยแล้ว
ยืนหน่อย พี่ยืนหน่อย ยืนหน่อย
อันนี้เพื่อนหรือลูกคุณนะ
เพื่อน
เพื่อนครับเพื่อนครับ
อ๋ออ๋อเพื่อนโอเค
ทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าครับ
พี่จะบอกว่าผมเป็นเด็กเหรอ
ไม่ใช่ก็แบบว่าดูโซนดีอะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้สน
โอเค
เฮ้ยหิวข้าว
กินดิเพื่อน
โอเค
เอื้อ จะตายแล้ว เอื้อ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 จะตายแล้วจะตายแล้ววู้ ผมไม่มีวันตายหรอก ถึงตายผมก็จะเรียกหมอมาชูผม
เพราะมึงมีเบอร์ใช่ไหม
ผมไม่ยอม เพราะผมมีเบอร์ เดี๋ยวไหม พี่ถ่ายรูปกับผมไหม
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
ยังอ่ะ
โพสท่าหน่อยได้ไหมโพสท่าโพสท่าโพสท่าหน่อย
คนโพสต์ทวิตเยอะ
แต่ถ้าเออ
ดราฟถ่ายเพื่อนนะ กูถ่ายให้ไหมดราฟ
เขาจะไปแล้วไงเขาบายบายแล้ว
พี่
กูถ่ายให้ไหมกูถ่ายให้ไหม
คน
ไม่เป็นไร
พระจันทร์ไม่มีแล้วอะเพื่อน
นี่ผมถ่ายได้ละ
เนี่ยถ่ายแล้วเพื่อน
คนที่พัดกระหน่ำเหมือนกำลังย้ำสัญญา ไม่นานไม่เกินฝนกันยา เราจะมาคอยที่เดิม
เอาแล้วมึงถ่ายเห็นหลอดเลือดด้วยอ่ะ
อ้าวไม่รู้ทำไมก็ผมจะถ่ายแบบเนี้ย
ของกูไม่เห็นหลอดเลือดนะทำไมมึงถ่ายเห็นหลอดเลือดวะ
ไม่ผมแคปเอา มันถ่ายไม่ได้เหรอ
อืม
แบบเนี้ยได้ไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้แต่ว่าเวลาใช้หลักฐานกับตำรวจไม่ได้
เอาเพื่อน แล้วไป โอเค ผมไม่เคยใช้หลักฐานอยู่แล้วผมไม่อยากแจ้งตำรวจ
โอ้โห
อีกตลอดไปเพราะว่าตำรวจจับผมเนาะ
เอาเราไปทำอะไรผิดมาล่ะ
อืม แม่งร้องนักกูเปิดเลย
เอ้ยมีคนทักผมมา
ว่า ทำนานนะครับวันนี้
ครับ
ฮัลโหล
ตั้งเตานานนะครับ
อืมแป๊บหนึ่งครับ
ทำไร
แป๊บหนึ่ง
ใช่แป๊บหนึ่งอะ
แป๊บหนึ่งนี่คือ
แบบ
อ๋อพี่คืออะไร
ก็ไม่นาน แต่ก็ไม่ได้เร็ว
ชื่ออะไรนะครับโทษที
ลูกชุบครับ
คืออะไรผมไม่เคยทิ้งใคร
ลูกชุบ
ใช่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ชาย
อะไรพี่ พี่ผมอยู่กับไอ้ต๊อบไอ้
ไม่มีเพื่อนเหรอครับ
มีครับ เออ
ไม่เอา
เพื่อนเหรอ เพื่อนไม่มีดิมีน้อง
มาคืออยู่คนเดียวเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ใช่
คืออะไรจะนอนแล้วบอกทำไม แล้วทำไมไม่เล่นอ่ะพี่ ผมเหนื่อยผมยังเล่นเลยทำไม พี่เหนื่อยพี่เล่นไม่ได้หรอ เขาก็เหนื่อยทุกคนนั่นแหละ ทำไม
เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนครับ
พี่เดี๋ยวเจอกันรอแป๊บ
สรุปคุณชื่ออะไรนะ
ผม ถ้าพี่ไปอ่ะ หรือว่าถ้าพี่เห็นซ้อมมันดีกว่าผมนักอ่ะพี่ก็ไปซ้อมเลยแค่นี้แหละถ้า
ใครครับใคร
คุณอะ
ผมไปแล้วไม่เจอพี่ก็ไม่ต้องมาคุยกับผม
ผมครับ
ใช่
เอ้ยเป็นแฟนกันหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นแฟนกัน
พี่ชื่ออะไรนะ
โอเค ลูกชุบครับ
ลูกชุบ
ใช่
หวานมันหวานหรือว่ามันเป็นรสชาติยังไงลูกชุบเนี่ย ชื่อฝอยทองนะ
โอเค
พี่เคยเห็นผมเต้นไหมผมเต้นเก่งอ่ะ บีบอยนี่เป็นไง นี่คือโชว์ไปหนึ่งพอละคื
คุยกับเขาก่อนได้ครับ
อให้ดูฟรีอ่ะคือดูแค่นี้พอ คือผมขอไปทักทายประชาชนก่อนนะ
มากกว่านี้ไม่ได้หรอ โอเคครับ
พี่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยพันเดียวพันเดียวได้ไหมได้ไหม
ขอตังค์ด้วย
886พี่886นะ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 เดี๋ยวพี่ก็ได้ 8,000ละ
ขอตังค์แบบไหนขอตังค์อะจะขอตังค์ขอดีๆได้ไหม
ขอหน่อยนะนะ พี่ครับขอตังค์หน่อย2,000นะนะ
<laughs>
เอ้าเมื่อกี้ขอพันเดียวไม่ใช่หรอ
2,000แล้ว
เราปล้นประชาชนอย่างนี้เลยเหรอ
ผมก็เป็นประชาชนขอหน่อย2,000เดี๋ยว
ไม่ให้ได้ไหม
ไม่เอาพี่ผมไม่มีตังค์นะนะ
ให้แค่นี้ได้ไหม
อีก1,000นะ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 ผมจะเอาไปแบ่งกับเพื่อน
อ่าเอาเข้าไปกินแทน
ขอบคุณครับ
แล้วข้าวมันแบ่งจานครึ่งยังไงครับ
อะไรนะครับ
เออไม่ต้องเอาหรอก
มันแบ่งครึ่งจานยังไงอ่ะ ก็เขาบอกเขาจะแบ่งครึ่งกับผมไง
แบ่งไม่ได้หรอกินด้วยกันไม่ได้หรอ
กินไม่ได้ครับมันแบ่งไม่ได้
กินด้วยกันได้
อ่ะเพื่อนเรา เสร็จสิ้นภารกิจละ
มึงขอแค่นี้ก็ไปแล้วเหรอ คือหมดแล้ว
โอเค มาแค่นี้จริง
โอ้ย เยสตะพอดอะตะพอทากะเย็นอะเยสตึงอะเยสตึงอะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ตึงอะพอดอะเยสพอทากาเย็นอะเยอะ เยสพอ ทากาเย็นอะเยสตึงอะตึงอะ หล่ออะ หล่ออะ คนนี้
ๆเราชื่ออะไรนะ
เย้ คือทากาเย็นโดนจับฮึบเลยเหรอเพื่อน
<laughs> เขาถามชื่อมึงอะเพื่อน
<laughs> ผมชื่อเจตตี้คนนี้ชื่อแจ็คกี้
โอเคสลับกันไปสลับกันมา
จริง
ไม่สับแล้วไม่สับแล้ว
โอเค
ๆพี่ผมจะไปแล้วนะเอาเบอร์ผมไว้ไหม เผื่อผมจะขอตังค์
เอาเบอร์เราไว้แล้วค่อย โอเคชัดเลย
<laughs>
ได้ไหม ได้ไหมพี่
เราจะขอตังค์
ใช่
แล้วถ้าเราทักไปขอบ้างอะขอได้ไหม
ผมไม่มีหรอกผมโดนตำรวจจับบ่อย
ผม10 บิตครับพี่ในตัวคุณสาม
เราไปให้ตำรวจจับทำไม
หวัดดีครับพี่ชาย
เพราะผมทำงานถ้าผมไม่ทำงานผมก็โดนแก๊งดุ
ขอบคุณพี่ควินซี่นะครับขอบคุณเจเดพี่ฟุกนะครับ
โดนแก๊งดุด้วยเขาดุเราเหรอ เขาดุเราไหวเหรอ
ดุ แก๊งผมดุ
เราฟังไหม
ไม่ฟังหรอก ผมไม่อยากฟัง
โอเคไม่ฟังใครทั้งนั้น
ถึงดุผมอ่ะผมก็อุดหู ผมก็ไม่ฟังหรอก
โซนมาก
แจ็ค อะเดี๋ยวขับให้ก็ได้
เออ แป๊บนึงนะครับเพื่อน
เอ้ยแป๊บหนึ่งอะไรเล่าเอ้ย
รอรถก็ได้นะจริงๆอ่ะมึงรอรถก็ได้นะ
ไม่รอ นายทำอะไรอ่ะ
<laughs> เปล่าเพื่อนไม่เป็นไร
ให้ผมรอได้ไงเพื่อน
แป๊บนึงได้ไหมล่ะ <laughs>
เพื่อนจะไปยังเนี้ยเดี๋ยวผมไปละถ้านายไม่ไปอ่ะ เฮ้ยคนนู้นคนนู้น เฮ้ยจอดับ อ๋อจอดับ
ฮะเขาเปิดวงอะไรอ่ะ
เขาตอนสอบเขาบอกว่าเขาไม่ได้ห้ามเรื่องเปิด shouting ตลอดเวลาครับเขาเลยเปิด
อ๋อ โอเค
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
กลับยังไงครับอันนี้
นั่นน่ะสิ
จำน้องชายคน
จะเสร็จหรือยังครับ
คุณดูรถเราเหรอหรือว่า
นี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา
ยัง
พี่สาวครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
อันนี้คุณอยู่กับเขาตลอดไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็อยู่บ่อยครับ
อ๋ออุ๊ย
ดาวเพิ่งเอารถไป อีกกี่นาทีครับประมาณกี่นาที
รออะไร
มัน มันน่าจะนานอ่ะ
คือคุณเพิ่งตั้งเหรอครับ
ใช่ได้แป๊บเดียวแล้วพวกคุณก็มาพอดี
ได้แป๊บเดียวนี่คือครึ่งหลอดหรือว่าเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่ครึ่งหลอดเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยว
อ๋อ
หาพวกแท็กซี่มารับก็ได้
คุณให้เขาไปเท่าไหร่ครับคุณให้เงินเขาไปเท่าไหร่
ให้ใครครับ
คนข้างหลังผมเนี่ยเพื่อนผมมาครับ
อ๋อให้แค่1,000ครับ
เลขอะไรครับเลขอะไร
ไม่เป็นไรครับ
เอาคุณรวยเหรอครับ
ไม่รวยครับ
พี่สาวครับ
เขาน่ารักดีดูโซน่ดี
สวัสดีครับพี
อ๋อโอเค
ครับ จำต้องใจคนนี้ได้ก่อ
<laughs> มันมาอีกแล้วกูก็โอเคโอเคมันไม่มามันไม่มา
โหล พี่ ทำอะไร
มานานนะครับที่นี่
อ้าวพี่ซ้อมทำไมใครให้ซ้อม
สี่วันครับ
ออกมา
4 วัน
เดี๋ยวผมจัดการให้เอาไหม
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะพี่
ปกติทำงานอะไรครับ
ก็ ฟาร์มรอบเมืองครับ
ไม่ได้
มีรถเหรอครับ
ข้าวกิน
เอาพี่จะซ้อมทำไมพี่ซ้อมไปทำอะไรหรือเปล่า
มอไซค์คันเมื่อกี้
ซ้อมไปเล่นกับใคร ไม่มีใครเล่นกับพี่หรอก
มอไซค์มันเร็วดีครับ
แก๊งผมมาใหญ่
ไปคนเดียวด้วยเนาะ
เล่นกับแก๊งผมไหม
ใช่
คือแก๊งผมอะใหญ่ที่สุดละ
ก็อาจจะตายบ่อยหน่อย
พี่
บ่อยแค่ไหนครับ
แจ็คไม่ยอมไปส่งไอ้ต๊อปของพี่อะ
อืม
เอออยู่ยาก
ก็ฟาร์มมารอบนึงก็ไม่เหลือค่าหมอบ้าง
เออ
ค่าพาวบ้าง
ไม่เอาไม่โอเคถ้าพี่ไปตอนเนี้ยผมจะไม่เจอกันตลอดกาล
พาวนี่บ่อยสุดละ
พี่อะเข้ามาแล้วพี่ก็หนีอย่างเงี้ยแล้วพี่จะบอกว่าเข้ามาหาทำไมอะพี่ก็ไม่ต้องเข้ามาแล้วงั้นอะ เอาพี่จะซ้อมทำไมขาดแค่วันเดียวเป็นไร
พี่อันคุณไม่รออยู่เหรอ
รอได้ครับรอได้รอได้
เขาดูเหงานะคุณปล่อยเขาไว้เนี่ย
ไอ้ต๊อปไอ้ต๊อป ไอ้ต๊อปไอ้ต๊อปเยีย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 
ไม่เหงาแล้วครับมันโทรทั้งวันนะครับ
เยียเยียสกกะเดวเยีย
โอเค
เยียเยียสกกะเดวเยียอ้อโอ้ยจอ
เห็นไหม
สุดยอด
ดับอีกแล้ว
<laughs>
คือแบบว่า อยากเห็นป้าป๊าเขาจัง
ถ้าผมเดิมพันอยู่อ่ะ ใครจะรับผิดชอบอ่ะที่จอผมดับอ่ะ
ผมก็ยังไม่เคยเจอครับผมก็รอเจอพ่อเขาอยู่
พี่
โอเคเขาแบบว่า
เอ้าใครโทรมา
เขาจะนิสัยเหมือนกันไหม
พี่เมื่อกี้ผมหา YouTube อยู่
<laughs>
ก็เดี๋ยวพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่มาหน้าน้องเดี๋ยวพี่มาหน้าน้องพี่ก็รอแป๊บหนึ่งเพื่อนผมยังไม่อยู่เพื่อนผมมายังไม่อยู่พี่รอผมแป๊บหนึ่ง พี่ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ทำอะไรเพื่อน
ผมเป็น robot
ไม่ลองไปตกปลาบ้างครับ
ก็ ก็ไปตกอยู่นะครับ กดก็ไม่ค่อยทัน
มันก็ช้าอยู่นะกดไม่ทันนะครับ
เอา ครับ
มันปรับใหม่แล้วนะพี่มันช้ากว่าเดิมละ
โอเค
นี่ผมวิ่งแบบนารูโตะนารูโตะเนี่ย เนี่ยคืออุซุมากิอุซุมากิเดียเป็นไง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  วิ่งแบบอุซุมากิอะอุซุมากิอะ
เรา
หวัดดีครับ
เราไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
พี่ครับ ตามนั้นชายคนนี้ได้ก่อ
ดาวทำไมแม่นายไม่ให้ตังค์ผมอ่ะเพื่อน ไหนเราคุยว่าไงเราคุยว่า10,000ไม่เหรอ
แม่ผมอาจจะยังไม่มีตังค์ตอนนี้
เหรอแต่ปกติเขาให้ไหม
ให้
ให้เยอะปะ
เยอะ
นายโทรขออีกทีได้ไหม
เนี่ยผมกำลังวิ่งไป
โทรให้ผมอีกทีหนึงดิ ขอบคุณ20 บิตครับพี่มังกี้ ขอบคุณ2 บิตแต่พี่คิวนะครับผม
ทำไมไม่รับสายวะไอ้จีจี้โอ้ย มาม่า
<laughs>
ขอตังค์หน่อย
เดี๋ยวนะ
เพราะมาม่ายังไม่ให้เลย
มันไม่ใช่ลูกทรพีนะครับอันนี้เขาคุยปกติครับ
88886 พอหน่อย
โอเค
รับหลังนิดหน่อย
โอ
10,000
โอเคนิดหน่อย
ตามอยู่
อันนี้โกหกนะ
อยู่ อยู่ อยู่ที่แคมป์ไฟพูดจริงๆเนี่ย ถ่ายรูปให้ดูเอาไหม หวัดดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อ
เขาดูพลังเยอะดีนะครับ
เอาพี่บอกว่าผมพูดมากเหรอ
ไม่ใช่แบบว่าเราดูแบบสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาเลย
ชอบไหมครับแบบนั้น
เนี่ย แม่เอาตังมา
เอ่ออยู่กับคุณไง
ตัง
ก็น่าจะดีแล้วครับคุณจะได้มีความสุขใช่ไหมล่ะ
มา 886
ครับ
แล้วขับคอปเตอร์มาเนี่ย
เขามาแล้วเหรอ
คอปเตอร์